When I dance, they call me Macarena, and the boy they say Kusabu Ena. They all want me, they can't have me, so they all come and dance beside me. Move with me, chant with me, and if you could, I will take you home with me. Dala Macarena, como esta pala alegría cosa buena. Dala ala tuko para que Macarena, hey Macarena. Dala ala tuko para que Macarena, como esta pala para que cosa buena. Dala ala tuko para que Macarena, hey Macarena.
But don't you worry about my boyfriend. He's a boy with his words, you know. I don't want him, couldn't stand him. He was no good, so I. Now come on, what was I supposed to do? He was so town, and his true friend was so fine.
Dala ala tuko para que Macarena, como esta pala alegría cosa buena. Dala ala tuko para que Macarena, hey Macarena. Dala ala tuko para que Macarena, como esta pala alegría cosa buena. Dala ala tuko para que Macarena, hey Macarena. Dala ala tuko para que Macarena, como esta pala alegría cosa buena. Dala ala tuko para que Macarena, hey Macarena. Dala ala tuko para que Macarena, como esta pala alegría cosa buena. Dala ala tuko para que Macarena, hey Macarena. Come find me, my name is Macarena.
Always a party, call it cosa buena.
Come join me,
dance with me,
and you fellowship along with me.
Hey, Macarena. Hey, Macarena. Hey, Macarena. Hey, Macarena.
Kacha V3 และหลิน V7 ครับกับ Macarena ครับคุณปังครับ
สวัสดีครับน้องหลินน้อง Kacha นะครับ Macarena ตอนแรกนึกว่าเนยไม่ใช่นะฮะ <laughs> ก็น้องหลินวันนี้นะครับ สวยน่ารักแล้วก็แอบ เซ็กซี่เล็กๆนะครับแต่ว่ามีร้องเพี้ยนบ้างนิดหน่อยนะครับน้องหลินสวยขึ้นนะครับจะบอกให้ ส่วน Kacha วันนี้ร้องดีกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลย นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับเต้นได้เลิศกว่าฝ่ายหญิงมากเลยนะฮะ โดยเฉพาะเวลาที่เต้นอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับจะเห็นความเลิศที่แตกต่างกันซึ่งอันนี้เห็นได้ชัดมากๆหลายๆท่าที่พี่ดูพี่จดจำไว้เลยอันนี้เดี๋ยวจะไปใช้บ้างนะครับ ก็โชว์นี้ถือว่าเป็นโชว์ที่น่ารักอีกโชว์หนึ่งนะครับขอให้โชคดีทั้งคู่เลยครับ
ครับ คุณไก่ครับ
ครับ สวัสดีครับ Kacha กับหลินครับ มั่วบ้างไหมเนี่ย <laughs> ไม่ยอมพูด โอเค พี่ว่ามันก็มีบ้างนะใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรเราดำน้ำจากสเปนมาโผล่เมืองไทยได้ก็โอเคแล้วนะครับ การแสดงบนเวทีสนุกดีนะครับทั้งคู่นะครับทำได้ดี Kacha มีความโดดเด่นมากกว่าซึ่งแปลกโดยปกติหลินจะต้องแบบดูเด่นมากใช่ไหมครับแต่วันนี้ Kacha ทำได้ดีนะมีพลังทีเดียว นะครับ เรื่องการร้องก็โอเคใช้ได้นะครับสำหรับเพลงเร็วขนาดนี้ทำได้ขนาดนี้เยี่ยมมากแล้วแล้วก็พี่ยังสงสัยนิดนึงว่าตรงตอนเปิดตัวเนี่ยเพี้ยนทั้งคู่ทั้งแพรวาทั้ง Kacha เนี่ยไม่รู้ตรงนั้นอาจจะไม่ค่อยได้ยินมอนิเตอร์ไม่ค่อยได้ยินหรือเปล่านะครับ เพลงนี้มีอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องสัดส่วนการร้องไม่เท่ากัน ของ Kacha เยอะกว่าเยอะเลยของหลินแทบจะไม่ได้ร้องเลยนะครับซึ่งจริงหลินควรจะร้องประสานหรืออะไรก็ตามนะมันน่าจะมีบทบาทมากกว่านี้นิดหนึ่งมันเลยทำให้ โชว์การร้องของหลินไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่วันนี้ อีกอย่างหนึ่งคีย์เป็นคีย์ผู้ชาย เพราะฉะนั้นเราต้อง up ขึ้นไปเป็นเสียงประสานแน่นอนอยู่แล้วนะครับหรือว่ากลัวมันจะประสานส่วนด้วย คือประสานสัดส่วนด้วยนะเพราะเพลงมันเร็วมากนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วต้องเต็มที่ไปเลยนะครับแต่ว่า พี่ว่าวันนี้ก็เอาตัวรอดได้แล้วก็ทำออกมาได้สนุกขนาดนี้ก็เก่งมากแล้วล่ะโชคดีทั้งคู่ครับ
ทาทาครับ
สวัสดีจ้าหลินสวัสดีค่ะ Kacha วันนี้หลินสวยมากนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้หลินเอาชนะไปได้เพราะหลินสวยนะ จริงๆ <laughs> เพราะว่าหลินร้องน้อยมากนะคะ แล้วก็ดูเหมือนหลินเป็นแดนเซอร์ให้ Kacha มากเลยอะวันเนี้ยจริงๆ <laughs> เพราะเหมือนคุณ Kacha เขาเต็มที่มาก ก็จะ Macarena พี่ฟังรู้เรื่องแค่เนี้ย พูด Macarena <laughs> เฮ้ Macarena ที่เหลือพี่ฟังไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่า Kacha เก่งมากเลยอะลูกเต็มที่มากเลยอะ ถ้าให้ร้องอีกเพลงหนึ่งคือออกลายมาเลยออกลาย ค่ะแต่หลินสวยค่ะสวยจริงๆแล้วหลินก็เหมือนที่พี่บอกออร่าก็มีขึ้นทุกวันแต่ว่าหลินน่าจะร้องเยอะกว่านี้นิดนึงนะลูกวันนี้ <laughs> นอกจาก มาหน้านี้ พี่ขอคอมเมนต์ Kacha ต่อนะคะ <laughs> Kacha น่ารักอ่ะ สำหรับเพลงเร็วขนาดนี้นะครับวันนี้ Kacha ถือว่า control เสียงตัวเองได้ดีมากแล้ว <gasps> คือเสียงได้ตลอดเวลาเก่งมากเลยลูกแล้วก็เต้นสุดฤทธิ์มากสุดแรงเกิดมาก Kacha ครับ Kacha ทำอะไรพี่อย่างนึงได้ไหมครับ
ทำอะไรครับ
ในโชว์ต่อไปที่จะต้องร้องเนี่ยมันเป็นเพลงเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพลงอะไร มันจะต้องร้องแล้วยิ้มได้ไหมลูก
อะไรนะครับ
เดี๋ยวร้องแล้วเดี๋ยวยิ้มได้ไหมครับเพราะ Kacha ยิ้มแล้วน่ารักอ่ะ หยุด <laughs> หยุดเลยแฟนคลับหยุดนี่คือ moment ของฉันกับ Kacha คือนิดนึงนะครับ Kacha อาจจะเป็นเพราะว่าเพลงนี้ Macarena มันร้องเร็วแล้วเป็นกังวลใช่ไหมแต่เวลา Kacha ร้องเพลงนี้นะแล้วเวลาถ้า Kacha ยิ้มไปอีกนิดนึงนะมันน่ารักอ่ะ นะ เพราะว่าดูหันไปมองหลินเวลาหลินเขายิ้มเนี่ยเขาก็น่ารัก นะ เวลา Kacha ยิ้มเนี่ยมันมีเสน่ห์มากเลยนะครับอีกนิดเดียวแล้ว Kacha จะ perfect มาก ขอบคุณค่ะ
อยู่ตรงนั้นก่อนนะครับ
นะ
Kacha กับลินนะครับ อยู่ตรงนั้นก่อน ผมอยากฟังพี่ปังคอมเมนต์ลินบ้าง เพราะว่าคุณทาทาคอมเมนต์แต่ Kacha อย่างเดียว พี่ปังคอมเมนต์ลินให้ผมฟังหน่อยครับ
สำหรับน้องหลินเนี่ยนะครับ จะน่ารักมาก
เดี๋ยวก่อนนะ ตอน อาค่ะ
เปิดไมค์ให้ทาทาหน่อยครับเปิดไมค์ให้ทา
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยจะเป็นช่วง
ทาหน่อย
commentator ตบตีกันแล้วกันนะ ทำไมพี่ต้องย้วยขนาดนั้นด้วยหนูไม่เข้าใจ
อ่ะ
อะไรนะ
ตอนแบบให้คอมเมนต์น้องหลินโอ้โหย้วยมาเชียร์
ธรรมดาคุยกับผู้หญิงก็คุยกับผู้หญิงก็ต้องคุยอย่างนี้แหละครับทาทา
ใช่ผมต้องการความเสมอภาคไง
ครับใช่ครับ
ถ้ามา คุณทาทาคอมเมนต์ Kacha โอ้โห
ถูกต้องครับไอ้คั้นผมกับทาทาจะมาตีกันแย่ง Kacha ก็ไม่ใช่เรื่องนะฮะครับผม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นคุณปังเนี่ยต้องคอมเมนต์หลินให้ผมฟังนิดนึงผมอยากฟัง
ไม่แต่ถ้าจะให้พูดถึงน้องหลินอีกอย่างนะวันนี้น้องหลินสะบัดบึ้มมากเลยชอบมากเลยอะ
ได้ครับ หมายถึงสง่าใช่ไหมครับสกปรึมอะไรเนี่ย
คุณ เอาพี่ปังคอมเมนต์หน่อยครับเอาเฉพาะหลินเลยครับ
คือแน่นๆนะคะ
ผมอยากคอมเมนต์คุณทาทามากกว่าครับ คือถ้าน้องหลินสกระบึ้มเนี่ยนะฮะคุณทาทาสกระเบ้อเบิ่มเบิ่มเบิ่มมา ไม่เชื่อเธอยืน
มันแน่นๆอะค่ะ
ตัวเธอยืนนิดนึงไหมตัวเธอยืนนิดนึงไหมตรงนี้ไหมอ่ะ นิดนึงนิดนึงตรงนี้ไหมนิดนึงเบาๆเบาๆ หมุนนิดนึงนานไงฮะ เอาใจเย็นๆนะครับ คุณผู้ชายใจเย็นๆนิดนึงนะครับค่อยๆดูครับผมค่อยๆดู
อย่าให้ผู้ชายลงไปส่งเดี๋ยวพี่ใจอ่อน
ตกลงคุณปังจะคอมเมนต์ไหมคอมเมนต์ไม่ออก
โอ้โหเจอคุณทาทาเข้าไปไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับ
เอาละครับถ้างั้นเป็นหน้าที่ของท่านผู้ชมที่จะต้องคอมเมนต์ว่าสองคนนี้โชว์เป็นยังไงครับ Kacha V3 และหลิน V7 ครับ